นี่นะคะ Giffarine Hya นะคะ เป็น pre-serum ค่ะ คือเราต้องใช้ตัวนี้เป็นตัวแรกนะคะ เช่นเราใช้ Giffarine Hya เป็นตัวแรกนะคะ แล้วก็ตามด้วย moisture หรือว่าตัวบำรุงต่างๆนะคะ แล้วก็ตามด้วยกันแดด รับรองว่าผิวหน้าจะดูดีมากๆนะคะ แนะนำให้ใช้เป็นประจำอย่างต่อเนื่องนะคะ ตอนนี้ว่าใช้มานานมากๆแล้ว ติดใจมากๆค่ะ นี่เลยค่ะ Giffarine Hya ค่ะ pre-serum ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ อย่าลืมนะคะ Giffarine Hya ค่ะ แบรนด์นี้ไว้ใจได้